จุดที่บ่าวอุบลยืนอยู่ตอนนี้ครับทุกคนก็คือหลังคันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำคลองโพเป็นอ่างเก็บน้ำแห่งใหม่ของจังหวัดระยองตั้งอยู่ที่บ้านห้วยทับมอนตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะที่กำลังทำการก่อสร้างแต่ก็ยังไม่ทันแล้วเสร็จฮะมีระยะเวลาการทำการก่อสร้างที่ อีกหลายปีเลยทีเดียวกว่าจะเสร็จนะพาเพื่อนๆมารับชมภาพ คร่าวๆนะตอนที่ยังไม่ได้มีน้ำท่วมตอนที่ยังไม่ทันได้เป็นอ่างเนี่ยว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะเมื่อแล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆคิดตามนะอนาคตจะมีน้ำท่วมถึงระดับครึ่งคันของตัวนี้นะแล้วก็มีเกาะกลางน้ำซึ่งเป็นภูเขาตั้งตระหง่าอยู่ตรงภูเขานั้นก็จะมีวัด ถ้ำเขาโบสถ์นะเป็นวัดที่มี ถ้ำสามารถมาเที่ยวชมได้นะอนาคตจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดระยองเลยทีเดียวเนาะจุดนี้เป็นจุดท้ายเขื่อนหรือว่าท้ายอ่างนะ ถ้าเป็นตัวเขื่อนหลักจะอยู่ตรงนู้นนะเป็นเขื่อนระยะเอ่อสองกิโลเลยตรงนี้ ยังไม่แล้วเสร็จนะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะอนาคตเมื่อแล้วเสร็จแล้วบ่าววนจะพาทุกคนมารับชมอีกสักครั้งนะ ก็ฝากเพื่อนๆรับชมติดตามไปด้วยกันนะฮะกับอ่างแห่งใหม่ของจังหวัดระยองครับผมดู ว่าอนาคตเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงฮะตอนนี้ยังไม่ได้เป็นอ่างก็จะโล่งๆรกๆหน่อยนะเมื่อน้ำเต็มแล้วก็คงจะสวยงามเลยครับผมอ่ะฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวจะพามาชมเมื่อแล้วเสร็จครับ